อาหารต้องสวยและต้องอร่อย อาหารสวยทำให้เราอยากรับประทานอาหารจริงไหมคะ น้ำลายไหล อันนั้นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของการระบบการย่อยอาหารของมนุษย์ อาหารสวยอารมณ์ดีนะคะ ออกกำลังบ้างอยู่ในที่อากาศที่ดี เพราะฉะนั้นอาหารสวยอารมณ์ดีเนี่ยสังเกตว่าการขับถ่ายก็จะดี นะคะ นั่นก็จะทำให้เราเนี่ยแข็งแรงและไม่ต้องไปหาหมอดิฉันเป็นปีไม่ได้เงินแต่ขอสุดท้ายก็คือการอุทิศ
ครับ
การอุทิศนี่ไม่ใช่ว่าต้องบริจาคอย่างเดียวนะคะ ดิฉันมีกองทุนอาหารเพื่อพระภิกษุ รณรงค์ก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะยังช่วยกันรณรงค์การถวายอาหารพระเนี่ยช่วยหน่อย คือพระท่านป่วยเยอะมาก ท่านก็บอกว่าเนี่ยที่โยมธีรนาถมาเนี่ยอาตมาก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าญาติโยมไม่ถวาย ท่านก็เป็นมะเร็งเยอะมาก เป็นมะเร็งความดันโรคอ้วนเนี่ย เพราะฉะนั้นการจะอุทิศทำบุญเนี่ย ขอให้คิดถึงพระด้วยทำบุญเนี่ยไม่ใช่จะให้ญาติที่เสียไปแล้วอยู่บนสวรรค์ หรือไปไหนแต่เอาบาปมาให้พระให้พระเป็น messenger ช่วยเลือกอาหารสุขภาพให้พระด้วยเห็นใจท่านเถอะถูกไหมคะ และการทำบุญอุทิศเนี่ยก็แบบเนี้ยไม่ใช่ต้องให้เงินอย่างเดียวเนี่ยมาดูสละเวลาสละแรงงานมาดูถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็นการอุทิศชนิดหนึ่งเราก็จะมีความสุขมาก การเป็นผู้รับเนี่ยต้องรอจริงไหมคะ
อืม
แต่การเป็นผู้ให้มันดีดีนะคะ
ให้ได้เลยเนาะฮะ
ให้เมื่อไหร่ก็ได้
อ่า
นั่นก็ฝากตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะคะ โดยเฉพาะตัวเราดูแลสุขภาพให้ดี ดูแลสังคมใกล้ตัวคือสังคมครอบครัว ดูแลเพื่อนร่วมงาน ดูแลเพื่อนของเรามีเพื่อนก็รักกันไว้ยังไงฝากด้วยนะคะคุณขา
ผม โอเคอันนี้ก็คือหลักการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าที่คุณธีรนาถในแนะนำนะฮะ